ครับ วันนี้จะมารีวิว remap ECU นะครับ Monkey 125 เครื่องเดิมนะครับ มีแคมหัวฉีดนะครับ แล้วก็ท่อผ่า จูนโดยม่อนไดโนเทสตลาดไทนะครับ ตอนนี้กำลังวอร์มเครื่องให้เครื่องร้อนก่อนนะครับ นี่นะครับ เดือดจัดเลยครับ จาก remap นะครับ แรงม้าเพิ่มเป็น 11.5 แรงม้านะครับ ก่อน remap นะครับ แรงม้าอยู่ที่ 10 แรงม้าพอดีนะครับ ก็ขับขี่ติดมือขึ้นนะครับ อัตราเร่งดีทันใจนะครับ ก็ยังไงถ้าสนใจนะครับ ฝากด้วยนะครับ